สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีล่าสุดเตรียมเฮได้เลย นายกยืนยันแจกแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการหรือแม้กระทั่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับแน่นอนคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของโครงการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งหลายๆคนก็เป็นกังวลใจว่าถ้าเราถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่หรือว่าเราได้รับเงินสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มเปราะบางเราจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ทางรัฐบาลได้นำเรื่องพรบกู้เงินส่งให้กฤษฎีกาพิจารณาดูว่าขัดต่อกฎหมายหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะคะ ซึ่งตอนนี้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์ก็ได้มีการออกมาให้ข้อมูลว่าทางกฤษฎีกาเขาได้มีการตอบกลับมาเรียบร้อยแล้วว่าการดำเนินการออกพรบเงินกู้นั้นรัฐบาลสามารถทำได้เพราะว่าเป็นอำนาจของทางครม.ที่จะสามารถดำเนินการ เพราะฉะนั้นจะขัดต่อกฎหมายหรือว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญไหม คำตอบตอนนี้ก็คือทางกฤษฎีกาก็ตอบมาแล้วว่าไม่ขัดนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้ารัฐบาลจะเดินหน้านำพรบกู้เงินนี้เข้าสภาก็ไม่ได้ขัดต่อกฎหมายแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นนะคะเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิตอลกันตามกำหนดเดิมแน่นอนก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แต่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าถึงแม้ว่าจะไม่ขัดต่อกฎหมายแต่กฤษฎีกาก็มีข้อสังเกตว่าให้ไปดำเนินการภายใต้กรอบวินัยทางการคลังซึ่งมีกฎหมายควบคุมอยู่รวมไปถึงจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านด้วยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปนะคะรัฐบาลก็จะเดินหน้าในขั้นตอนต่อไปไม่ว่าจะเป็นการประชุมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการวางแนวทางให้การดำเนินนโยบายนี้อยู่ภายใต้วินัยทางการคลังแล้วก็อาจจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ที่แน่ๆทางรัฐบาลก็ได้มีการหารือกันสำหรับไทม์ไลน์ทั้งหมดนะคะที่ดำเนินการมาทางท่านจุลพันธ์ก็กล่าวว่ายังคงเป็นไปตามกำหนดการเดิมที่รัฐบาลวางไว้ซึ่งก็หมายความว่าหลังจากนี้รัฐบาลก็จะเดินหน้าในเรื่องของการนำร่างพรบเข้าสู่สภาถ้าสภาให้ความเห็นชอบก็จะสามารถดำเนินการได้ตามกำหนดเดิมนั่นเองก็คือเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เราก็จะได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะคะซึ่งสำหรับเงื่อนไขการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นจากเดิมที่รัฐบาลตั้งใจไว้ก็คือรัฐบาลจะแจกเงินให้กับทุกคนเลยที่อายุเกิน สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปจะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทแต่มีเงื่อนไขก็คือคนที่จะได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั้นจะต้องมีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนและมีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาทนะคะเพราะฉะนั้นเราจะดูยังไงว่าเงินเดือนเราเท่าไหร่เขาก็จะใช้วิธีการเอารายได้ทั้งปีในปี สอง ห้าหกหก มาหาร สิบสอง ก็คือหาร สิบสอง เดือนนะคะ แล้วดูว่าเกิน เจ็ดหมื่น บาทไหม ถ้าหากว่าไม่เกินเราก็จะยังมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้ รวมถึงเงินฝากด้วยนะคะ ถ้าใครที่มีเกิน ห้าแสน บาทในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกหก อันนี้ก็จะหมดสิทธิ์ทันที แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกหก เรามีไม่ถึง แต่หลังเดือนกันยายนมีเกิน ห้าแสน ตรงนี้เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทอยู่นะคะ และเมื่อถามถึงเรื่องระยะเวลาการดำเนินโครงการ ตรงนี้ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนทั้งฝั่งร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ฝั่งของภาคประชาชนเองก็ต้องมีการลงทะเบียนเช่นเดียวกัน แต่เมื่อถึงเวลาเริ่มโครงการเดี๋ยวก็คงจะมีการออกระเบียบมาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง ซึ่งเดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ซึ่งสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนี้เมื่อเริ่มดำเนินโครงการเขาก็จะมีการจ่ายเงินเข้ามาในดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งจะเข้าผ่านแอปเป๋าตังนะคะ และเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ทุกคนที่ได้รับจะต้องมีการใช้ครั้งแรกอย่างน้อยหนึ่งครั้งภายในหกเดือนในรัศมีภายในอำเภอหรือว่าจังหวัดตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนเท่านั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ใครที่ที่อยู่ไม่ได้ตรงกับบัตรประชาชนแล้วต้องการจะย้ายให้ตรงนะ ก็สามารถดำเนินเรื่องได้ยังทันอยู่นะคะ และเมื่อเราใช้ครั้งแรกภายในหกเดือนแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินให้หมดภายในหกเดือน เพราะว่ารัฐบาลจะเปิดให้ใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ได้ยาวไปจนถึงปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เลย และสำหรับการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้นะคะ จะไม่มีการทับซ้อนกับเงินของผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังคงสามารถที่จะรูดซื้อสินค้าได้ตามที่ตัวเองเคยใช้ก็คือ สามร้อย บาท แล้วก็ค่ารถค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าแก๊สหุงต้ม หรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้พิการที่ได้รับเพิ่มเติมอีกเดือนละ สองร้อย บาท ก็จะยังคงได้รับเหมือนเดิมทุกประการ และยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินจากโครงการต่างๆของรัฐบาลนะ ตรงนี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุผู้พิการหรือแม้กระทั่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้แน่นอน เพียงแต่ว่าต้องเข้าตามเงื่อนไขก็คือต้องมีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยเขาจะตัดที่เดือนกันยายน สองห้าหกหก รวมถึงมีรายได้นะคะ ต่อเดือนเฉลี่ยแล้วไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ